ส่วนนักศึกษาหญิงซึ่งเสียชีวิตจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ วันนี้ญาติได้ทำพิธีฌาปนกิจศพแล้วค่ะ ที่วัดบาง ปออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพลตรีนพวงศ์สุรวิชัยรองแม่ทัพภาค 4 เป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพนางสาวสุทธิดาตั้งใจอายุ 20 ปี นักศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายตามประกบยิงขณะนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปกับเพื่อนๆ เพื่อเดินทางกลับหอพักในเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนก่อนถูกส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งในพิธีมีนายณัฐพงศ์สิริชนะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมข้าราชการทหารตำรวจครูอาจารย์และเพื่อนนักศึกษาร่วมไว้อาลัยจำนวนมาก ส่วนความคืบหน้าทางคดีพันตำรวจเอกสมพรมีสุขผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสเปิดเผยว่าปลอกกระสุนปืนที่พบในที่เกิดเหตุเป็นชนิดเดียวกับที่คนร้ายใช้ก่อเหตุความมั่นคงในจังหวัดนราธิวาสมาแล้ว2คดีซึ่งยังไม่คลี่คลายระบุว่าต้องใช้เวลาเพราะคดีนี้พยานไม่สามารถจำใบหน้าและรูปพรรณของคนร้ายได้อีกทั้งจุดเกิดเหตุก็ไม่มีกล้องวงจรปิด